ก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมเนาะใครที่ตามสูตรลับนำโชคอยู่เนาะก็มาถึง EP นี้ก็คือจะไปเน้นหน่วยบนนะคือสูตรนี้มันเป็นสูตรหน่วยบน ที่ผมทำไม่ดูงวดที่แล้วนะมันชนแค่ตัวเดียวแต่มันไม่ไปหน่วยตัวชนอ่ะมันมาที่หลักสิบนะแต่ เอามาเปรียบเทียบเพื่อดูว่ามันชนอ่ะสูตรมันเป็นสูตรชนอ่ะชน10หน่วยอ่ะ ก็เน้นที่หน่วยเพราะว่าสถิติเขาเดินมาที่หน่วยดี นะผมจะเน้นที่หน่วยเป็นหลักก็แล้วกันนะครับคือชนแล้วมาจากสูตรนี้รอบนี้ผมว่าน่าจะ ลุ้นที่หน่วยบนก็ได้นะครับมาดูวิธีการทำก็คือผมใช้ไอ้สูตรหลักหน่วยที่ มันเป็นสูตรชุดเต็มแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่มาชนกันเลยนะครับนะ นี่ตรงนี้นะครับ ผมย้อนหลังให้ดูแค่3งวดพอนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงสูตรอื่นมาประกอบเทียบอีกทีหนึ่งว่าถ้าผมลงหลายงวดมันจะยาวไปนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยงวดที่ออก8 1 8 8 9 4แล้วก็3ตัวบนครั้งที่1 1 3 9 3ตัวบนครั้งที่2 5 3 0นะครับใช้ตรงนี้ก็คือซึ่งเป็นสูตรหลักหน่วยแข่งสูตรเดียวของเขาคือใช้ตรงนี้นะครับแล้วมาชนกับสูตรนี้ลองดูว่าผมชนแล้วมันมาไหมมันมานะครับมันอาจจะมา แต่ส่วนมากจะเดินที่บนนะสถิติที่ผมทำไว้มันเดินที่10หน่วย เดินที่หน่วยแล้วบางทีมันก็มาที่10ด้วยแต่รอบที่แล้วมันดันมาเลข2ซึ่งสูตรนี้แหละเป็นสูตรที่ผมเน้น2ตัวเดียวนะครับ นะใครอยากดูว่าสูตรนี้ทำยังไงก็คือใช้ตรงนี้นะครับพันบวกด้วย100แล้วก็บวก2คงที่นะครับ8 2 16 17 18นะครับจะได้เลข6ตัว นะครับตรงนี้6 7 8 8 9 0 1 2 3นะครับ8 9 0 1 2 3แล้วก็สูตร นี้นะครับก็คือผมทำแค่4ตัวก็คือใช้ หน่วย3ตัวหมุนครั้งที่1บวกด้วย10หน่วย3ตัวหมุนครั้งที่2แล้วก็บวก1คงที่9 10 11 12 13นะครับตรงนี้นี่มันก็จะได้3 4 5 6นะครับทีนี้ก็มาดูตัวชนนะครับ2สูตรนี้เขาชนกันแล้วจะมานะครับ ชนรอบนี้นะครับ3มีไหมมีครับ4มีไหมไม่มี5 6ไม่มีนะครับชนที่3ตัวเดียวเนาะชนที่3ตัวเดียวงวดถัดไปนะครับออกอะไร5 6 3หลักหน่วยมานะครับผ่านนะครับ ชนตัวเดียวนี้จากสูตรนี้นะครับก็ ชน3ตัวเดียวก็ยังผ่านนะครับก็คือชนแล้วยังไงก็ต้องติด10หน่วยอ่ะผมให้แบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ แต่เน้นที่หน่วยแทนเน้นที่หน่วยเป็นหลักนะครับ ทีนี้7 5 7 5 6 3นะครับพันบวก100 7บวก5เป็น12 12บวก2เป็น14นะครับ4 5 6 7 8แล้วก็9ตัวหนึ่งนะครับอ่ะสูตรนี้ล่ะสูตรที่2ได้อะไร นะครับ หน่วยครั้งที่1 10หน่วยครั้งที่2 5 6 7 7 2 14 15นะครับ จะได้เลข5 6 7 8นะครับทีนี้มาดู2สูตรชนนะ2สูตรนี้เขาชนกันที่ตัวไหน5มีไหมมี6มีไหมมี7มีไหมมี8มีไหมมีนะครับก็ ชนกันที่5 6 7 8นะครับชนกัน3 4ตัวนะครับเพราะว่าชนกันหมดเลยเนาะ บวกไม่ผิดนะไม่ผิดครับ โอเคนะ ก็ชนกันที่5 6 7 8มาดูซิงวดถัดมาออกอะไรนะครับ3ตัวบนออก6 8 7หลักหน่วยบนผมมาไหมเลข7มานะครับก็คือมาตัวชนตัวนี้ แล้วก็10ก็มา100ก็มานะครับก็คือ6 7 8มาหมดเลยชน3 4ตัวมา3ตัวเลย6 7 8ทีนี้ผมดูหลักหน่วยมาไหมมานะครับ เนาะนี่หลัก10ตัวนี้ครับ8 7ถ้าจับ2ตัวก็เป็น8 7 7 8 2ตัวนี้เลยหลักนี่100ด้วยนี่ตรงนี้6 7 8 6 8 7นะครับ ถ้าดูหลักหน่วยอย่างเดียวก็คือชนที่7นะครับ ไปกันต่อนะครับ6 6 9 6 8 7นะครับพันบวกร้อยเนาะก็9 6เป็น15 16 17นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ7 8 9 0 1 2นะครับแล้ว สูตรที่มาชนก็คือเลขอะไรครับ ตรงนี้ครับ หน่วยคือ5 10หน่วย6กับ0 5บวก6เป็น11บวก0ได้11บวก1เป็น12นะครับ อ่ะจะได้2ตัวแรกเนาะ3 4 5นะครับทีนี้สูตรนี้เขาชนอะไรนะครับ สูตรนี้เขาชนกันที่ ตัวนี้ครับ ชนกันที่เลข2 3มีไหมไม่มี4ไม่มีไม่มี5ไม่มีอ่ะ ก็ชนกันที่เลข2นะครับงวดถัดมาออก27นะครับ งวดล่าสุด นะล่าสุด27ก็เป็นที่มาของที่ผมเน้น2ตัวเดียวให้นะรอบที่แล้วผมมั่นใจว่า2ผมมา ผมไปเน้นที่82 92คิดว่าจะมาหน่วยนะครับเข้ามาที่ หลัก10แทนนะครับรอบนี้เนาะกระโดดไปที่10นะปกติมาที่หน่วย แต่มันได้ตัวเดียวอ่ะเฮ้ยมันก็น่าสนใจอ่ะกลายเป็นเลขวิ่งได้นะครับนี่วิ่งได้แต่ตัวเดียวอย่างรอบนี้มันชน3ตัวเดียวนะครับมันก็มา เนาะก็มาจริงๆนะ ก็มาแต่หลักหน่วยรอบนี้มันมาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันมาด้วยที่เลข7นะครับ7นะ อันนี้ชน3ตัวเดียวยังมาเหมือนกันนะเนี่ยชน3ก็คือมา รอบนี้จะชนกี่ตัวนะครับต้องลุ้นกันเนาะรอบที่แล้วชน2ตัวเดียวสูตรนี้เน้น2ตัวเดียวผมก็เน้นที่2 8 2 9ทำไมไม่จับ2 7ให้ด้วยมันคือซิเลเตสแบงผมมี7นะครับทำไมผมถึง ต้องขออภัยจริงอ่ะตรงนี้266 227นะครับ พันบวกร้อย6 7 8 9 10ได้0ตัวแรกนะครับ0 1 2 3 4แล้วก็5นะครับ6ตัวสูตรแรกนะครับก็คือหลักหน่วยจะต้องยึดตัวนี้เป็นหลักนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ที่หลักหน่วยเพราะว่าเป็นสูตรตัวสูตรเดียวๆเลยเขาจะมาเนี่ยเห็นไหม7มานะครับ นี่ ส่วน0 1 2 3 4 5นี่จะเน้นที่หน่วยเป็นหลักส่วนสูตรที่มาชนรอบนี้มันจะมาไหมหรือจะเป็นยังไงกระโดดที่10นะครับหน่วยครั้งที่1แล้วก็10หน่วยครั้งที่2บวก1 3บวก5เป็น8 9 10 11 12 13นะครับตัวแรกก็จะได้ไปที่3 4 5แล้วก็6ครับทีนี้ก็มาดูตัวชนนะครับเขาชนอะไร ชนนี้จะต้องมานะครับตัวแรกเลย3มีไหมมี4มี5มีนะครับชน3ตัวนะครับรอบนี้3 4 5หน่วยบนรอบนี้นะก็จะเน้นตัวชนนี้ไปนะครับคือสูตรนี้จะต้องเดิน0 1 2 3 4 5แต่มันชน3 4 5นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นไปที่3 4 5เป็นหลักนะครับ x 3 x 4 x 5ถ้ากระโดดไปหลัก10ไม่น่าจะกระโดดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> สูตร2ตัวบนผมมาดูสูตร2ตัวบน นี่สูตร2ตัวบนแบบนี้ ไอ้รอบที่แล้วนะหลัก10หลัก10มันได้แบบนี้ผมไปเน้นในที่ตัวนี้8กับ9ซึ่งมันมาผมคิดว่ามันจะมา92นะมันมีตัวแบบนี้แต่รอบนี้ดูจากตัวเลขแล้วเห็นไหม6 7 8 9 0 1มันจะต้องมาที่หลัก10เนาะ6 7 8 9 0 1ส่วนหลักหน่วยก็คือ0 1 2 3 4 5ถ้าจับตรงๆมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มันชนอะไร3 4 5ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมาเนี่ย3 4 5มันไม่มีที่ตรงเนี้ย เห็นปะ 3 4 5มันไม่มีที่หลัก10อ่ะเนี่ยหลัก10เดียวๆของมันอ่ะ แต่รอบที่แล้วมันชนที่2 2มันมีทั้ง10หน่วยนะมันมีตัวนี้ด้วยมันมีตัวนี้ด้วยหลักหน่วยก็มีหลัก10ก็มี อย่างรอบนี้มันชนที่6 5 6 7 8นะมันก็มีตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่อย่าง8 8อะไรประมาณนี้แต่ก็มีงวดนี้ก็คือ ชน3ตัวเดียวแต่3ก็มีมาได้ทั้ง10หน่วยเนี่ยมันก็จะมองยากอยู่นิดนึง อย่างตรงนี้งวดนี้ไม่ได้ทำให้ดูแต่มันชนอะไร377เนี่ย377มันชน3 4 5 6 3 4 5 6มันก็จะมี3 4ที่มัน มีทั้ง2สูตรเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะมองยากเลยแต่ทีนี้ ไอ้รอบเนี้ย6 7 8 9 0 1แล้วก็0 1 2 3 4 5มันชนที่ตรงเนี้ย มันชนที่3 4 5 3ตัวเพราะฉะนั้น3 4 5มันไม่มีเนี่ยวิธีการคิดกับ3 4 5มันไม่มีที่หลัก10นะครับมันจะมีแค่6 7 8 9 0 1เพราะฉะนั้น3 4 5มันน่าจะมาที่หน่วยผมคิดว่าน่าจะมาที่หน่วยรอบนี้ผมเน้นให้หน่วยบน2พค68ก็คือจะตกที่3 4 5จากสูตรนี้เดียวเนี่ย นะครับก็คือ3 4 5หลัก10ผมไม่มี3 4 5นะครับ นะเห็นไหมมันถึงแค่6ถึง1นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเน้นได้ที่ประมาณ3 4 5นี่แหละทีนี้ถ้า3 4 5มาหน่วยบน คือเราจะเน้นอะไร เราจะเน้นอะไร สูตรนี้มันก็ได้อยู่แบบนี้เห็นไหม อันนี้สูตรนี้ก็คือผมยกไปชนกับสูตรหลักหน่วยนั่นแหละ3 4 5 6มันก็ต้องมาตัวหนึ่งอ่ะมันก็ได้3 4 5เนาะ อันนี้ก็ไปชนที่หลัก10นะสูตรนี้ก็ชนที่หลัก10 7 8 9ก็ชนอยู่นะครับ ชนที่สูตรหลัก10ของมัน ทีนี้มาดู นี่ไงสแบงกับสเลเตะมันชนอะไร1 2 3 1 2 3 5มันไม่มี4ด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเนี่ยผมถึงเน้นว่ายังไงรอบนี้ผมว่า3กับ5นะครับ3กับ5น่าจะมานะเพราะว่ามันชนที่ หน่วยบน3 4 5ด้วย นั้นก็เน้นก็3กับ5เนาะรอบนี้ถ้าจะเป็นสายวิ่งนะ ถ้าจะเลือก7กับ9มันมี7กับ9แล้วก็3กับ5รอบนี้บนอ่ะ อย่าง2ตัวบนผม7 3 7 5ก็คือมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าเทียบจากสูตร วัน ศุกร์แล้วมันเด่นที่7นะครับ วันศุกร์นะที่ผมวิเคราะห์ให้ดู7มา11งวดก็คืออันดับ1นะครับ ส่วน8นี่6งวด9มา7งวดนะก็เป็นอันดับ2วันศุกร์มันจะเด่นที่7รอง9กับ8นะแล้วน่าจะมีติดนะครับล่างบอกว่าเน้นที่7เหมือนกัน รอง 7 1 7 2 9 1 9 2นะ7 3 7 5 9 3 9 5ก็จะเน้นที่7 3 7 5 9 3 9 5เนี่ยมันก็ชนเนี่ยสูตรนี้มันก็มีเห็นไหมมันชนจับชนแล้วมันก็คือ3 4 5นะครับเพราะฉะนั้นเน้นหน่วย ก็เน้นที่2ตัวนี้เป็นหลักนะครับก็คือ เน้นที่ตัวนี้นะครับมันชน3กับ5นะครับ เนี่ยเน้น2ตัวนี้ ใครจะเน้นอะไรไม่รู้แต่ผมให้เน้นหน่วยไปที่ จะเป็นเลขวิ่งก็ได้นะวิ่ง3วิ่ง5เพราะมันชนกับสเลเตสแบงด้วยนะครับ เลเตสแบง3กับ5รอบนี้ก็น่าจะมาที่ตัวนี้หลักหน่วยเน้น3กับ5ฟันเลย นะครับ x 3 x 5 4ไม่มีชนนะตรงนี้ นะคิดว่าถ้าสูตรชนแล้วมาผมมาก็โอเคผ่าน เนาะไอตัวที่ผมเน้นก็น่าจะ ผ่านนะถ้า7กับ9ผมเดินที่บนรอบนี้ว่าสูตร เด่นวันศุกร์ มันได้7 8อ่ะ แล้วก็มี7อ่ะ8ผมติดดับ10หน่วยไงก็เน้นที่7อ่ะเน้น7รอง9อ่ะ ใครจะเอา3กับ5ไปวิ่งก็ได้นะบท หรือจะเอา7กับ9แต่ถ้าเอาจากสูตรนี้ก็จะเป็น3กับ5นะครับ เน้น3กับ5เป็นเลขวิ่งได้ครับ วิ่งบน3กับ5ส่วน วิ่ง7นั้นผมว่าน่าจะลองบนล่างได้7กับ9บนล่าง เนาะน่าสนใจนะครับถ้าสูตรนี้ มา73 75 93 95อันนี้ยังเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง ผมชอบอยู่แค่นี้นะครับ73 75 93 95ส่วนหลักร้อยรอ EP ถัดไปผมจะสรุปหลักร้อยให้ฟังก็คือ หลักร้อยมันน่าจะมาตัวนี้นะก็คือเอาสูตรมาครบบนมาเทียบแล้วก็สูตร10หน่วยมาเทียบ สูตรคู่คี่มาเทียบนะครับผมว่าน่าจะได้บทสรุป ขอเวลาอีก นะสำหรับหลักร้อยแต่10หน่วยผมให้ไปเลยก็คือ73 75 93 95ครับน่ามองมาก4ชุดนี้ครับ4ชุดครับ ส่วนเลขดับ ถ้าสูตร อีกตัวหนึ่ง <laughs> มองดูว่ารอบนี้ถ้าดับ2จะเอาอยู่ไหมคือถ้าเป็นเลขดับ2เนี่ยอีกตัวหนึ่ง หรือมันจะมา92แต่2ก็มาดีไม่กล้าดับ92 72มันออกไปแล้ว 10หน่วยนะ เดี๋ยวผมลองทำดูนะระยะยาวมันจะพอเทียบได้ไหมว่าถ้า2ถ้าจะเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งจะพอไหวปะ รออีกทีหนึ่งแต่ไม่กล้าตอนนี้ผมเน้นฟันที่3กับ5นะครับเป็นหลักเลยเนาะ ก็ประกบกับ7กับ9น่ามองครับรอบนี้ก็น่าจะปังนะรอบนี้เรา นักหน่วยเน้นที่3กับ5ครับผม ฟันให้นะ2ตัวนี้ ฟันให้เลยนะครับ3กับ5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3กับ5นะครับสำหรับหลักหน่วย ตัวฟันตัวเน้นนะครับผมเน้น2ตัวนี้นะครับ นะ โชคดีทุกคนก่อนจบคลิปนะก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ สูบบุหรี่กินกาแฟนะครับแล้วก็คือมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ คราบเหลืองนะครับเนาะหรือ ใครที่ปวดเหงือก เสียวฟันนะครับนะผมแนะนำยาสีฟันนี้นะครับก็คือ เป็น ยาสีฟัน ไทยสมายนะครับผมนะเป็น ไทยสมาย SP10 นะครับ Bright White นะครับนะ Bright White เนาะนี่ นะ หลอด100 กรัมนะครับก็ ขาย หลอดละ 99 บาทนะครับนะส่วนถ้าสั่งแพ็คคู่ตอนนี้นะครับก็ จะได้ในราคาพิเศษก็คือ159 บาทนะครับคุ้มนะครับนะก็จะเป็นหลอด ประมาณ100 กรัมนะครับนี่หลอดขนาดนี้สั่งมาใช้แล้วใช้ได้ดีนะครับใช้ครั้งแรกรู้สึกเลยว่า เนาะ กลิ่นปากก็หายแล้วก็อาการเสียวฟันนะ ก็ลดลงแล้วเหมือนจะปกติเลยนะสำหรับการใช้ครั้งแรกแล้วก็ บำรุงเหงือกนะครับช่วย ขัดสีฟันนะครับให้ขาวขึ้นในตัวนี้ก็กำลังดังนะครับใน TikTok อยู่นะใครบาง ถ้า ใครสนใจนะครับก็คือ กดที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปนะครับกดลิงก์ไอ้ตรงนี้จะได้ของแท้นะครับไม่ใช่ นะไม่ใช่ของปลอมของเลียนแบบแน่นอนนะครับก็ กดลิงก์ที่ผมปักไว้ได้นะครับก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับผมเนาะตอนนี้ก็เป็นใครก็กำลังตามหาอยู่นะบางคนจะอาจจะได้ของเลียนแบบอะไรประมาณนี้แต่เนี่ย ของแท้ไทยสมายนะครับ Natural Mint SP10 นะครับนะ โอเคช่วยเรื่องกลิ่นปากเรื่อง เสียวฟันเนาะฟันขาวขึ้นตัวนี้ช่วยได้นะครับผมนะหลอด100 กรัม 99 บาทนะไม่ถึง100นะครับผม1ใบแดงไม่ถึง1ใบแดงซ้ำไป <laughs> ถ้าสั่งแพ็คคู่159 บาทตอนนี้นะครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับนะสินค้า นะจาก Shopee ไปใครกดลิงก์ก็ได้นะครับผม นะ โอเคนะลิงก์สินค้าฝากไว้ก็แล้วกันนะครับผมนะ วางคู่ไว้โอเคใครที่ นะสนใจก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สินค้าดีมีประโยชน์ก็นำมาฝาก มาแนะนำให้นะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผม ลองเบิ่งเด้อผู้ใดเสียวเสียวแขว นะครับผม แขวแขวกินน้ำก็บ่ได้ห้องซืดซืดอยู่นั่นแหละ <laughs> กินน้ำกินอหย่างบ่ได้เนี่ยนี่แหละครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับ ฟันหน่วยบนผมเน้นไปที่3กับ5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3กับ5อยู่ที่หลักหน่วยเป็นหลักนะครับถ้ารองตกที่หลัก10ต้องขออภัยแต่เน้นที่หน่วยรอบนี้น่าจะตามที่ผมวิเคราะห์ไปน่าจะอยู่ที่หน่วยครับ3กับ5ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ